หรือบางคนเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอยากยิง ad ไม่เอาครูพี่พรไม่สอนยิง ad ครูพี่พรบอกว่าอย่าไปเสียตังค์ยิง ad เลย ก็หนูรวยอ่ะครูหนูรวยอ่ะหนูอยากยิง ad มา เดี๋ยวจะไปอ้อนวอนคนที่เขายิง ad แล้วประสบความสำเร็จมาสอนให้ฟรีสักคอร์สหนึ่ง <laughs> ชอบไหมถ้าชอบของฟรีกดเก้าค่ะนะคะเอาไหมคะแบบว่า เฮ้ย เฮ้ยเรียนด้วยค่ะได้เลยค่ะน้องจิ๊บได้เลยนะคะโหลดซูมไว้แล้วมาเรียนกันแล้วครูจะสอนห้าบทเรียนที่เหมือนจะเบสิกแต่สอดแทรกสอดไส้ คาราเมลช็อกโกแลตของแท้ ใส่เข้าไปให้คุณกลมกล่อมแน่นอนนะคะเพราะเราจะไม่ได้สอนแค่ว่าอาเพิ่มเพื่อนอาล้างเลือดอา อาเป็นลมใต้ปีก มันเบมากดูปากชนิตาเบมาก เอาเป็นว่าเราจะพาเจาะลึกแล้วง่ายแล้วทำได้เลยโอเคไหมแล้วทำได้เลย ส่วนใครที่อยากเก่ง โอ เอ ครูก็จะไปให้เขาอะเปิด สักหนึ่งคอร์ส เพื่อสอนคุณฟรี ดีไหม นะคะถ้าชอบถ้าว่าดีถ้าว่าใช่ถ้าว่าโดนฟังแล้วเฮ้ยแบรนด์นี้แหละที่จะทำให้กูมีวิชา ก้าวเข้ามาค่ะสินค้าเพียงชิ้นเดียวอะไรก็ได้ค่ะนี่ ยาสีฟันก็ได้ ยาสีฟันที่คุณต้องมี เพราะ โควิดไม่ได้หายไปไหนนะยังระบาดอยู่แล้วเวลาเจ็บคอนะอย่าให้เซดอย่าให้เซด คือน้ำยังยากนอนนี่ ใครที่เคยเป็นโควิดแล้วเจ็บคอทุกคนจะรู้ดีว่ามันเจ็บมาก ยาสีฟันล้วงไปเลยค่ะนอกจากแปรงเสร็จแล้วเอายาสีฟันล้วงเข้าไปตรงคอเลยค่ะโอ้แม่เจ้า ไม่อยากจะเซดมากพูดมากเดี๋ยว เออไม่พูดมากดีกว่านะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะฝากไว้นะคะสินค้าเพียงหนึ่งชิ้นค่ะแล้วมาเรียนกับครูครูเปิดโอกาสให้ถึงแค่วันที่แปดนี้เท่านั้นนะคะ ดูปากชนิตาและทุกคนเอาไปแชร์นะคะถึงแค่วันที่แปดนี้เท่านั้นรับถึงแค่วันที่แปดนี้เท่านั้นหลังวันที่แปดปิดปุ๊บ โอเค yes or no นะคะเวลาให้ให้จริงโอเคนะคะอันนี้คือมาให้มาเอาวิชาจากครูค่ะหลังจากได้วิชาไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าครูจะทุบหัวคุณเข้าบ้านนะคะคุณจะไปขายอะไรก็ไปนะคะคุณมีของขายอยู่แล้วคุณก็ไปขายคุณมีแบรนด์ที่คุณทำอยู่แล้วคุณก็ไปทำเอาวิชาครูไปเพราะครูอยากให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนสำเร็จได้จริงค่ะ ไม่ได้เป็นนางเอกโลกสวยนางฟ้าทั้งนั้นแหละ เป็นคนแบบนี้แหละมีวิชาก็ปล่อยออกนะคะถ้ามันจะเป็นประโยชน์มันก็ดีนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้วิชาครูก็มาเอาวิชาไป แล้วพอได้วิชาไปแล้ว คุณยังมีสิทธิพิเศษไปขอเรียนคอร์สฟรีจากบุคคลที่ครูขอเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วจะไปรู้กันในคอร์สนั่นแหละว่าคุณสามารถไปทักใคร ไปขอเข้าเรียนกับใคร ไม่ต้องเรียนทุกอย่างค่ะ หรือถ้าอยากเรียนทุกอย่างก็ไปนะเอาที่เราชอบเฮ้ยอยาก Shopee Lazada ทุกวันนี้ยังเปิด Shopee Lazada ไม่เป็นเลย ทุกวันนี้ยังขายผ่าน Shopee Lazada ไม่เป็นเลย เอาจริงไหมล่ะถ้าเอาจริงเดี๋ยวครูให้เขาเปิดคอร์สให้หนึ่งคอร์สทำไมครูใจดีอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ รู้สึกหลงรักตัวเองอ่ะทุกคนนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนสำเร็จจริงๆนะรวยเพื่อแบ่งปันค่ะคนอื่นยิ่งรวยเรายิ่งมีความสุขเราจะได้มีเพื่อนรวยโอเคไหมพอเรารวยเราทำให้คนอื่นรวยคนอื่นก็รวยคนอื่นก็ไปสร้างคนอื่นรวยต่างคนต่างไปสร้างคนให้รวยให้รวยให้รวยมันจะไม่สุขได้ไงล่ะทุกคนเราไม่ได้สร้างคนให้ยากจนยากจนยากจนอย่างนี้เราสร้างคนให้รวยสร้างคนให้รวยสร้างคนให้รวยโอ้มันมีความสุขเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าสนใจทักทีมงานนพเก้าไม่ต้องทักครูนะคะ ไม่ขายเองนะคะไม่มีของขายนะคะขายผ่านตัวแทนทั้งหมดเลย ทักถามตัวแทนแล้วก้าวเข้ามาเรียนกับครูห้าบทเรียนอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล